งั้นเรา เราจะเก็บมันไว้สักพักก่อน
เฮ้ย
ว้าว
เพื่อนหวัดดี
มากเลย
เป็นไงบ้างอะฮะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างกับพวก
สบายดีเปล่าอะ
เออ
เมื่อไหร่จะมา
แจ๋ว
ทราบนะ
งาน
โย่โย่
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยพักพวก
ว่า
นี่ฟังนะ
ฮะ
ฉันจะบอกพวกนายแค่ครั้งเดียว พวกนายทุก คนต้องผ่านการทดสอบเล็กๆน้อยๆถ้านายแกร่งกล้าพอ ถึงจะได้เข้าไปอยู่ในองค์กรได้
สบายมาก
ได้เลยได้เลย
โอเคโอเค
ใครสงสัยอะไรไหม
ไม่ไม่
ไม่มีฉลาด
โอเคงั้นตามฉันมา
ไปเลย
ตามไป
ไปเลยพี่ชาย
โอเคไม่ต้องห่วงนะเพื่อน
ตามไปเลยตามไปเลย
ตามมาอยู่แล้ว
อยู่แล้วเรา
ได้เลย
ฉลาดสุด
อยากรู้จักว่าจะเป็นยังไง
ใช่ไปถึงก็จะรู้เอง
ต้องรู้ให้ได้วันนี้
บอกแล้วว่าได้ ผลแน่
อย่าลืมนะเราเข้าไป
Double kill.
เพื่อหาสำนักงานใหญ่เดอะฟุตจากนั้นให้นายรีบออกมาเข้าใจไหม
ให้ตายสินายพูดเป็นร้อยครั้งแล้วนะ
ทำไมล่ะ ก็ฉันเป็นห่วงนายนี่หว่า
ใช่ไหมในนี้ใช่ไหม
ตามไปตามไป
อย่างนั้นแหละใช่เอาเลย สิ
โดนละโดนละ
ตบตบ
เยี่ยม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 
ลุกขึ้น
คนใหม่คนใหม่
ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวคนใหม่ คนก็ใหม่คนก็ใหม่ ท่าทางจะไม่ไหวนะ
นี่เสร็จเสร็จเสร็จฉัน
จบเลยบอกแล้วยังใหม่อยู่นะ
ใช่
เอาเลยสู้สิ นายชื่อคีโนใช่ไหม
ครับ
เหลือนายคนเดียวที่จะทดสอบรอบตัดเชือก
ครับ
นายมีเวลาสิบห้าวิที่จะเก็บของให้ได้ ต้องทำก่อนหมดเวลา อ๋อ <laughs> ฉันเกือบลืมไป เราต้องอำพรางตัวสิบห้าวิ เริ่มได้
เฮ้ย
หมดเวลา
หึ
เก็บได้หมดเลยเก็บได้ยังไง
มีแค่นี้เอง
เยี่ยม
ขอต้อนรับสู่สำนักงานใหญ่นะ เที่ยวให้ทั่วก่อนแล้วไปเจอกันนะ
ได้เลย
ตามนี้นะอ่ะซ้อมตามนี้ซ้อมตามนี้
บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา
ได้จะอ่ะ
เจ็บนะเบาๆ
หางคิ้ว
คีโน่มาเร็ว
ซ้อม
โอเคน่าจะเป็นที่นี่แล้ว
เอาเพื่อนเต็มที่เลย
ใช่ไม่ผิดแน่
โอเคเรามีโอกาสแล้วรีบออกจากนี่เร็วเข้า
ฮะ
เออฮะ
อะไรอ่ะมีอะไร
เออ ฉันคิดว่าฉันเห็นผีนะ
อะไร
มาเถอะ
เฮ้ย นายมองหาอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
เงียบนะนายจะทำให้เรา อ๋อโอ้ถูกจับ อ๋อใช่เออเออเออคือว่าคือว่า หวัดดีเรากำลังตามหารถเชฟวี่รุ่นปีเจ็ดเจ็ดนะ พระเจ้าทำไมนายถึงไม่ยิ้มเลยล่ะ เฮ้ย เย้ รีบหนี ไปเร็วแล้วรีบไปบอกพวกเราด้วย
เออ
ไอ้เก่งนี่ แม่นจริงๆเข้ามาเฮ้ย
ฉันไม่ยอมทิ้งนายหรอก
ไปเลย งั้นฉันจะเตะตูดนาย
มาแล้วพวกเราเข้าเข้า
Protection.
จับมาเลยเร็ว
โทษทีนะโทษที
ไปไหนจะเอา
อ่ะ นี่ นี่แน่
Double kill. Triple kill. Chain stopper.
นี่นี่โทษทีนะโทษทีโทษทีนี่ เฮ้ย นี่นะเฮ้ย
Chain stopper. มาสิ
อยากรู้จังอ่ะคุณนายเคยได้ยินที่ว่าสู้กันแบบแฟร์ไหมอ่ะอ๋ออ๋อ รู้ไหมเพื่อนถ้าฉันมีหน้าอย่างนายนะฉันจะพยายามทำอย่างอื่นเพื่อสร้างบุคลิกภาพนะ อุ๊ย เทรดเดอร์
อืม